โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาที่วัดภาษีเจริญนะครับ
วัดภาษีเอกมัย
ภาษีเอกมัย <laughs> อ๋อภาษีเอกมัยนะครับ อยู่ที่เอกมัยนะครับตีนสะพาน เห็นว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ เราจะลองไปดู อนุสรณ์สถานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อนุสรณ์สถานนักโทษ บุญเพ็ง
หีบเหล็ก
หีบเหล็กนะครับ ที่เขา มีประวัติศาสตร์อยู่ที่นี่นะครับ เราจะไปชมดูอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้แม่เขาบอกแม่อะไรนะ
แม่พุ่มพวง
แม่พุ่มพวง อ๋อนี่แม่พุ่มพวงดวงจันทร์ นี่ อนุสรณ์หีบเหล็ก
แล้วมาถอดรองเท้าด้วยนะ
ครับ นี่ครับ
ถอดรองเท้าด้วยครับ
วัดใหญ่มากครับวัดเก่าแก่เขาบอก โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะไร ตกใจหมดเลย
หาไม่เจอครับ
ฮะ
อยู่เป็น นี่ไง
นี่ครับ
นี่บุญเพ็งหีบเหล็ก
อ๋อเนี่ย บุญเพ็งหีบเหล็กเนี่ย
นี่ฮะประวัติดูอ่านประวัติ
อ๋อมันประวัติเลยนะประวัติย่อมากนะ
อืม
สมัยรัชกาลที่6เลยเหรอ
ใช่เนี่ยวัดเนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่6แล้ว
อืม
อืม
นี่คือรูปปั้นอนุสรณ์สถาน
อืม
รวมอายุแล้วประมาณกี่ปีครับพี่
เดี๋ยวนะตั้งแต่ปีพศ
แต่ว่าอนุสรณ์4 ธันวา
อืม
2520ใช่ไหมที่เขาสร้างอนุสรณ์เนี่ย
เดี๋ยวนะขอดูก่อน2461 2461ลบ2566 100
105 ปี โอ้โห105 ปีผ่านมาแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น อนุสรณ์คุณแม่พุ่มพวงเหรอครับ
นี่ไงครับ2461เกิดคดีดังสุดสยองขวัญ
อ่า
ฆ่าหันศพใส่หีบเหล็ก
อ่า
ฆาตกรนามว่าบุญเพ็งบุญเพ็งหีบเหล็กคดีพิศวาสฆาตกรรมสมัยรัชกาลที่6โอ้โห
อืม
นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้
อืม
คนนี้นะ
คนนี้เหรอ
คนนี้คน
ล้วงไหพุ่มพวงนะครับมิสเตอร์ตอง
มาแล้วครับ เบอร์อะไรครับดูกัน
ผมคิดว่า6นะครับ
เบอร์7ครับ
7เลยครับโอ้โห จะ7แล้วยังไงต่อครับพี่
แล้วก็อีกลูกนึงนะครับ ผมจะเลือกลูกนึง
อ๋อต้องล้วง2 ลูกเหรอ อ๋อ
มาแล้วครับ
อีกลูกหนึ่งนะครับอีกลูกหนึ่งครับ
โอ้โห8ครับ
7กับ8ไหพุ่มพวง
ผมให้ดูเต็มๆเลยนะ
มี7กับ8นะครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
แทนหน้าแม่พุ่มพวงหน่อย
หน้าแม่พุ่มพวงครับ นี่ครับตรงนี้คือ ราชินีลูกทุ่งไทยครับ
9 โมงแล้ว เนี่ย
ครับ
ที่ดินวัดพระศรี
นี่ครับปากทางเข้าวัดพระศรีครับ จะมีนี่ครับรูปปั้น ของกำนันเพชรนะครับกำนันเจ้าของ
ที่
ที่ที่ถวายสร้างวัดภาษีนะครับพ.ศ. 2390นะครับนี่ครับเป็นจำนวน6 ไร่ 2 งาน 95 ตารางวาครับ สิริ ปีแล้วประมาณกี่ปีนะ
174
170 ปีนะครับ เก่าแก่ครับ
176 ปี
176 ปีนะครับ สำหรับที่วัดพระศรีที่สร้างมา